ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมคุณแม่ประไพ ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีถือเลขมานี่2-3งวดแล้วว่าซั่น เลข3ตัวซ้ำเพิ่นฝันมื้อนี้เพิ่นฝันเมื่อคืน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่าไหว้ลูกเถาะบ่ต้อง
โอ้ยจังว่าไหว้ลูกหลานอยู่เนาะ
ไหวก็ไหวพระสังฆเด้อว่า
ไหว้ลูก
โอ้
พระผู้ไหวพระสงฆ์องค์พระเจ้าค่ะ
ไหว้พระพุทธพระธรรมเนาะแม่เนาะ
ไหวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์เจ้า
ครับผม
ฝันแม่นต้องงวดก่อนก็สาม
เพิ่น
38 มัน
อืม
มาเขียนให้จักตัวคุณยาย
นี่ว่าจุดนึง มีเพิ่นเขียนให้สอง
สองตัว
สองกับสามมึงนางมากูให้มึงเบิ่ง
223จะให้เขาเบิ่งอยู่
เออเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งมัน
เขียนให้ชุดเดียว
ชุดเดียวแต่ว่าจะเบิ่งกันหลาย
โอ้
ไว้
มัน
เอาไว้ในกระโปรงอย่างดีพุ่นตอนนี้
ครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นบ่ลูกมึงเบิ่งบ่หันแม่นบ่
ชุดเดียวแคนๆเด้อครับท่านผู้ชมนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับคุณยายนี่
อืมๆๆๆๆ
เด้ล่ะจะให้เขาเบิ่งอยู่ว่าหั่น
ได้ล่ะ เออเอาตัวนั้นเอาเบิ่งลูก
อยู่บ่ได้ล่ะ
เออนั่นล่ะบ่หันเอากินไหมมาเด็กนี่ตัวนึงลูก
นี่นี่จะให้เขาเบิ่งว่าหั่น
นี่ดิ เออนี่ก็เป็นตัวนึง้
โอ
เออ
223
23
อันนี้เมื่อคืนนี่เพิ่นให้มาสองค่ะ
โอ้ยมีคนว่าอยู่เด้อ 223นี่
โอ้
อันตัวนี้นั่นเพิ่นบอกก่อนไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้บอกเอามาเบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่ง
เพิ่นบอกก่อนงวดว่าหั่น
เอา
ตัวนี้บ่ครับ
เพิ่นบอกก่อนเพิ่นจะมาบอกตัวนั้น
เออ ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นมาบอกทีหลัง
อ
เออ
ไอ้ยายืว่ากันแห้งไงเด้อลูกมันบัดหามันคือดังแบบ
ม 223
เออ
ตัวนี้ให้ก่อนแม่นบ่
ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้น้ำหลัง
อืม
ตัวนี้ให้ก่อน
ครับผม387นี่เนาะครับเนาะตัวนั้นเนาะ387ตัวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นมาเขียนให้จักมื้อละคุณยาย 223นี่
อัน นี้นอนได้สองคืน
มาได้สองคืน
อันนอนน้ำตาเนี่ยเราบนเนาะผู้เฒ่าคนนอนดีโอ้ยกูกำลังสิผันเขากำลังเขียนเองกูตื่นขึ้นมาภาพมันเขียนใส่กระดาษไว้อย่ามันลืม
อืม
223
อย่าลืม เออสองจังสัแต่ว่าเลขตัวนี้มันตัวนี้เนาะนะกูบอกมึงเนาะ223เลขสามตัวนะเขาให้มาให้
223นี่คนคอมเมนต์อยู่ใน คลิปของป้า
นั่น แต่ว่า 223
เออเขาว่ามันเหลือเขาว่า223มันได้มันเหลือเขาเจ้าว่า
นั่น บันก็เลยแม่ก็เลยเอาตัวนั้นลงหน้านั่นแต่ว่าเลยหลับเอา
อืมครับ ใช่ๆๆๆ
ระวังรถ
รถไหมค่ะ ก็เลยละเอาก่อน
นี่ๆๆๆๆตัวนี้
ค่ะค่ะ
นี่ 223นี่
ค่ะค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเนาะ
นี่ล่ะ
คุณยายฝัน
สองสอง ค่ะ
คุณยายเคยฝันหลายเทื่อหรือบ่ครับแนวนี้
งวดบางหันก็83จะเมียน
อ๋อฝัน
ก็ย้ายเขียนปลาก็เลยแล้วก็มาเฮ็ดเอาหั่นบัดนี้มันก็ตรงกัน
มันตรงกันเลยบ่งวดหนึ่งหัน
ตรงกัน ค่ะ
คนผู้เก่านี่บ่ครับ
คนผู้เก่ามา กับผู้ชายมา
คันให้คุณยายคิดว่าน่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่หรือเป็นอีหยัง
ก็บ่ฮู้ว่ามีผู้ชายผู้ชายก็เออนี่สูงๆจังสิหักจอยแห้ง
อืมโอ้ครับๆๆๆ
จอย นี่ล่ะสูงแบบ
ครับ
ครับ
หางนี่ล่ะจอย
ครับผมครับผม
มามันกำลังสิเขียนเลยค่ะบัดผู้เฒ่านี่บัด อันบอกเขาโดดเนาะ เรานอนดีนอนซักบัดก็เลย
อ๋อก็ธรรมดาครับก็แบบว่าก็อาจจะ
อืม
ผู้เฒ่า
ตีงพริกขิงพริกหยังจังซี่เนาะคุณยายเนาะ
บอกว่าเราดี
บ่
นอนโรงพยาบาลแล้วยังชักจังซี่อันมันเป็นกระตุก
อืม อืม
ผู้เฒ่า
อืมครับๆๆ
ครับ
แต่นอนนั่นน่ะแค่นี้นอนนำกัน
อืมครับๆๆๆ
งวดก่อนนี่ก็เขียนให้83
แม่น
83หรือ38ก็คุณยาย
มันออก38
38งวดนี้หัน 38
38ก็ให้มา
ครับครับ
บัดนี้ผู้เฒ่ามันบัดนี้ผู้เฒ่าว่าจิ้ว38 5 บาทได้5 บาท
คือซื้อหน่อยเท่าไหร่ครับ
บ้านนี้ผู้เฒ่าก็เลยเอาเจ็ดหยังก็ใส่มันเจ็ดเจ็ดหยังมันแปดมากเขาให้มาแปด เลขมันมา
โอ้เพิ่นให้8
ค่ะ
838จังซี่บอกคุณยาย
838เจ้าของแล้วเอาเจ็ดใส่เลยเลยเลขตรง
ครับผม ครับ
ข้างๆตัว
ครับ
ไปว่าผู้เฒ่าตัวเด้อ
ครับ
ผู้เฒ่าก็ว่าไปสิละเนาะ
ครับ
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ให้แค่เป็นแนวทางนะคุณยายเนาะ
ค่ะคันมันเป็นแต่แม่นเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะลูก
ครับผมครับผม
ถ้ามันบ่เป็นก็แล้วไปนั่นลูก
ครับ ครับ
คุณยายบ่ได้ตั๋วเด้อครับท่านผู้ชมก็แค่เป็นความฝันของคุณยายเนาะ
ครับผม
บางครั้งก็อาจจะมาตรงๆก็ได้
ขอบคุณครับคุณยายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับบ่ได้ว่า
บ่มาเลยก็บ่
ครับครับผมครับผม
เพราะว่าทุก
ครับผม
อย่างก็แค่เป็น
ครับผมท่านผู้ชม คุณแม่ประไพเพิ่นให้223เด้อครับเด้อ เน้นๆ223นี่ล่ะเพิ่นว่า ตัวรองนี่คือ387ตัวรอง แต่เพิ่นมัก223ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงแนะนำเลยเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ